สวัสดีครับพี่น้อง มีมากินบักม่วงครับบัก ก้อยบักม่วง เป็นหน่วยครับนี่ก้อยบักม่วงราดกับน้ำปลาไอ้หลายคนบอกว่ากินเผ็ดมาหลายแล้วอยากให้กินแบบบ่เผ็ดบ้างครับนี่ครับผมมากินกับน้ำปลาบ้างครับบ่เผ็ดแท้ครับนี่ เดี๋ยวที่เหลือก็ สามมื้อไว้ไว้ไว้ไทย ตำครับเดี๋ยวตำและแรงนี่ครับเดี๋ยว อีกหน่วยนึงลองมากินมึงมันเปรี้ยวอ่ะ อืม ก้อยบักม่วงใส่ น้ำปลา แซ่บพี่น้องเลย อืม อืม อืมลาบเลยครับ อืม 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 บักม่วงนี่ สับสับสับมาแล้วครับสับแล้วให้ น้ำปลามันซึมเข้าไปเลยครับ ลาบไปเลยน้อง ลาบไปครับลาบไปเลย คุณได้เคยกินนะครับแบบนี้ อืม มากินไอ้ ไห่ต้อมรับรสมัน กระตุ้นกันครับเดี๋ยวค่อยไปตำ แซ่บๆครับกิน ลองซิมันวันเปรี้ยวขนาดไหน อืม อืม บักม่วงก็เอาว่าไก่ครับน้อง ตรงข้ามของพันครับ บักม่วงสามฤดูเรื่องไหนครับ กำลังเปรี้ยวกำลังพอดีเนี่ย อืม อืม กำลังอ่อน อืม อืมตาพี่น้อง ซับให้มันเขา ปลาก่อนเอาเดี๋ยวน้ำปลาราดเลยครับ บางคนก็ว่า ผมกินเผ็ดมาหลายคลิปแล้วครับ เราเห็น กินแบบว่าเผ็ดบ้างเบิ้งพนะ จัดครับกระน้ำปลาเลยแสบคือเขา อืม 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 อืมสุดยอดเลย ตามผู้แสบเนาะครับเดี๋ยวต่อเดี๋ยวเราลองตำน้องมึงแรงนี่ กินแคปแซมเปิลไปก่อน หวานเปรี้ยวขนาดไหนแซ่บขนาดไหน จะได้เก็บข้อมูลไปตำครับ อือหือ อื้อหือ ที่มีสุดยอดแล้วครับแล้วที่เหลือตำครับโอเคครับสวัสดีครับผม